เป็นตาปลูกค่ะ บักสีดานี่ ปลูกเลยสนับสนุน มัน มันเป็นจั่งใดล่ะ มันเป็นเงินที่เราได้อยู่ได้กินเรื่อยเรื่อยจั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็มันเป็น มันเป็นพืชที่ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เป็นความต้องการของตลาดอยู่ค่ะ กิมจูนี่
สำบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับนามีอินเตอร์ฟาร์มครับผมมื้อนี้นามีพาพี่น้องมาที่ บ้านปอนะครับตำบลกุมภวาปีอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี นะมาเบิง สวนฝรั่งนะครับพี่น้องครับเป็นสวนเริ่มต้น นะครับผมสำหรับรายละเอียดนะเดี๋ยวจังใดสิพาพี่น้องไปเว้าจา สอบถามกับเจ้าของสวนเพิ่นพี่เอ็ดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บักสีดาแนวใดพี่บัดนี้
สีดานี่พันธุ์กิมจูค่ะ
กิมจู
ค่ะ
โอ้ตัวลำต้นกับทรงแข็งแล้วเด้นี่
ค่ะ สีดานี่
ตัว
อั่น อายุได้ประมาณ ปีสองเดือนค่ะ
โอ้ปีสองเดือนแล้ว
ค่ะ นี่ค่ะ ปีสองเดือน แต่ว่าได้เก็บผลผลิตตั้งแต่ แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนนี่เต็มที่เลยบ่พี่คือจังได
รุ่นแรก ค่ะ ไอ้ เต็มที่บ่ ก็ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งจั่งซี้ตอนแปดเดือนนี่ ต้นหนึ่งจั่งซี้ก็สิได้ผลผลิตอยู่ต้นละประมาณ สี่ห้าหน่วย
โอ้เพิ่นเริ่มต้นเพิ่นก็สิบ่ทันได้ได้หลาย
แม่น คือมันออกดอกมาหลายจั่งซี้ก็จริงอยู่ มันออกเป็นหน่วยมาจั่งซี้เราก็ตัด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 ออกให้มันเหลืออันหนึ่ง กิ่งอื่นจั่งซี้ที่มันน้อยเกินไปจั่งซี้เราก็บ่เอาเลย เราก็ตัดลิออกเลยหมากมัน
โอ้เฮาซอยเพิ่นบ่ให้ดกเกินไป
ค่ะ บ่ให้ดกเกินไปเพื่อที่อยากสร้างลำต้นมันให้มันแข็งก่อนน่ะค่ะ
เอาคันแม่นต้นอายุแปดเดือนคันเป็นหน่วยก็มันหน่วยใหญ่บ่แปรหักพุ่นบ่ครับคือจังได
อัน อันนี้บ่หักเดะค่ะ เรา เราเบิ่งว่าเราสิเอาอันใดไว้ ถ้าเกิดว่าเป็นอยู่นำกิ่งใหญ่ใหญ่จั่งซี้ เราเอาไว้มันก็บ่หัก เราก็
โอ้เฮาก็เบิ่งความสมบูรณ์ของเพิ่นนำ
ค่ะเราก็เบิ่งความสมบูรณ์ของกิ่งมันนำที่เราสิเอาไว้ง่าใดจั่งซี้ กิ่งใดจั่งซี้แหมค่ะ
บัดนี้พี่ครับสวนเริ่มต้นของเฮาตรงนี้เฮาปลูกจักต้น
เราเบิ่งความสมบูรณ์นำ ตอนนี้น่ะเจ็ดสิบต้นค่ะ ล็อตเขาเอิ้นว่าแปลงแรก บัดทีนี้แปลงที่สองต่อไปพู้นก็สิลงอีก เอ่อ แปดสิบต้นค่ะ
โอ้กำลังสิเตรียมเนาะ
ค่ะ กำลังเตรียมแปลงที่สิลงอีก
ปีจักเดือนกว่าพี่
ปีสองเดือนค่ะ
ปีสองเดือน
ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวย่างเบิ่งทางนี้นำนะครับให้พี่น้องเบิ่งกันหลายๆแง่หลายๆมุมถือว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกันนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้กำลังคิดจะปลูกนะครับผม บาดนี้ วิธีการปลูกระยะห่าง
ระยะห่างนี่ อันนี้นั่นสองคูณสองค่ะ
มาตรฐานบ่พี่คือจังไดเขาเจ้า
บ่ค่ะ
ว่าจังได
อัน อันนี้เอาลงสองคูณสอง มันก็ ก็ถือว่ามันแหย่กันแหน่อยู่
สองคูณสอง
ค่ะ
โอ้แต่ผมว่าบ่น่าจะมีปัญหานะครับแต่เพราะว่า เราแต่งได้เนาะ
ค่ะ เราแต่ง อันนี้ก็แต่งเดะค่ะ อันนี้ก็แต่งกิ่ง เพราะว่ามันเข้าฤดูแล้งแล้วมันสิเป็น อั่น ใบบ่สมบูรณ์ ใบมันก็สิเป็น อั่น แห้งแห้งจั่งซี้แหมค่ะ บัดทีนี้ก็เลยริใบ เราก็ริใบจั่งซี้เลย เพื่อให้รอฝน เพื่อที่สิให้มัน อั่น
เอาเดี๋ยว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  การรีใบฤดูกาลใดเฮารีครับ
อันนี้ล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็ได้ เราริใบช่วงนี้ก็ได้ช่วง
หน้าแล้งนี่แม่นบ่
ค่ะ ช่วงหน้าแล้งนี่ เพราะว่าน้ำเราก็สมบูรณ์อยู่ บัดทีนี้ เราริใบแล้ว อั่น อันนี้ก็เป็นเกล็ดอันนั้นของเจ้าของเองเนาะ พอริใบ อั่น จั่งซี้แล้วจั่งซี้ เราปล่อยน้ำให้จั่งซี้ ยามมื้อเช้าเราสิต่อสายยางอีกสายหนึ่ง ต่อแล้วก็ คล้ายคล้ายฉีดจั่งซี้แหมค่ะ ฉีด
โอ้อาบน้ำให้เพิ่น
อาบน้ำให้เพิ่นยามมื้อเช้า ไอ้ สิเป็นสองมื้อรึสามมื้อสิอาบน้ำให้เพิ่นเที่ยหนึ่ง อาบให้ต้นจั่งซี้
อืม
แต่ละต้นแต่ละคลองแต่ละแถว สิเฮ็ดจั่งซี้สามมื้อรึสองมื้อสิเฮ็ดเที่ย แล้วก็ ยามหมอกมันลง หน้าหนาวหมอกมันหลายเนาะค่ะ บัดทีนี้หมอกนี่มันก็สิมีความเป็นกรดเป็นด่างแหน่ เราก็เลยต้องอาบน้ำให้เพิ่นนำค่ะ
อื ม
ใบเพิ่นมันบ่สมบูรณ์ ใบเพิ่นมันแห้งมันหยังจั่งซี้ ก็เลยได้ริ ริออกแล้วก็อาบน้ำให้เพิ่น
เอ่อจุดมุ่งหมายในความคิดของการลิใบลงนี่เพื่อเพื่อหยังครับพี่
เพื่อ เพื่อสิ สิให้สารอาหารขึ้นมาที่เราใส่ปุ๋ย ปุ๋ยนี่ก็เป็นปุ๋ย ปุ๋ย อั่น ขี้ควาย ปุ๋ยขี้ไก่ผสมแกลบมาโรย โรยนำ เพื่อที่สิให้สารอาหารขึ้นมาจั่งซี้ สิให้มันเลี้ยงแต่หน่วยมันจั่งซี้
โอ
แล้วก็ให้ความแข็งแรงแก่
้
อั่น เขาเอิ้นว่าหยัง ต้นมันนี่ค่ะ
ลำต้นเพิ่นสิได้รับสารอาหารเต็มที่
ค่ะให้สารอาหารเต็มที่แล้วก็มาฮอดหน่วยเต็มที่
โอ้นี่เป็นอีกวิธีการหนึ่ง
แม่น แล้วเพิ่นก็สิ อั่น คือจั่งซี้ ก็สิดูดเอาไปเกินไปจั่งซี้แหม เราก็ริให้มันเหลือน้อย เพื่อสิให้ลำ
อืม
เพื่อสิ
อุ้ยตุ้ย
ให้ลำต้นแล้วก็หน่วยมัน ริอีก อั่น ริอีกจั่งหนึ่ง มีผลดีจั่งหนึ่งคือมันสิ มันสิแตก มันสิแตกให้มันแตก อั่น เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ แตกกิ่ง
แตกแหนงไหม
แตกแหนงใหม่
เออเขาท่าเขาท่า
พอพอมันแตกแหนงใหม่ขึ้นมา พอมันแตกแหนงใหม่ขึ้นมาแล้ว จั่งใดล่ะที่มันแตกแหนงใหม่ นี่ แหนงใหม่ขึ้นมาจั่งซี้
อืม
มันก็สิเกิดช่อจั่งซี้
อู้เป็นบักหลายแห้ง
ค่ะ เป็นหลายเรา อั่น จั่งซี้เราก็เอาออกเดะนี่ ก็ค่อยนั่นไปริไปให้มันมีแต่ จั่งซี้
โอ
สิค่อยจัดต้กแต่ง คือจั่งซี้ถ้าเกิดว่าหมดรุ่นแล้ว เราก็สามารถที่สิตัดออกได้
สองคูณสอง
ค่ะ
เฮาปลูกที่แรกเฮามีห้องพื้นห้องหยังบ่พี่
ค่ะ มีค่ะ เอาปุ๋ย อั่น ปุ๋ยขี้ไก่เม็ด มาฮอง
โอ้ขี้ไก่อัดเม็ด
ค่ะ เราบ่ได้ว่า อั่น เราบ่ได้หว่านลง อั่น ก้นหลุมเลยเดะ
โอ้ชีวภาพ
ค่ะ ปุ๋ยชีวภาพ เราขุดขึ้นมาจั่งซี้ เราก็เอามาผสมคลุกกันกับดิน หน้าดินทางเทิงไว้จั่งซี้ พอแต่อันนั้นเราก็ อั่น ก้นหลุมนั่น เราก็เฮ็ด อั่น พรวนพรวนพรวนดินให้มันเป็นร่วนซุยแหน่ เราก็เอา อั่น ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็หว่านลงแหน่ เราบ่ต้องหว่านลงหลาย ย้านมันเค็ม
โอ้เพราะว่าขี้ไก่อัดเม็ดนี่เพิ่นก็ผ่านการหมักการความร้อนมาแล้วเนาะ
ค่ะ แม่น
ก็สิบ่บ่มีผลต่อรากพืชปานใด
ค่ะ แม่น หากแต่ว่าเราก็บ่อยากเอาลงหลาย
โอ้ทางนี้ก็เป็นแกบน้ำเฮาให้จั่งใดพี่บัดนี้ยามแล้งแหม
ค่ะ นี่เลยค่ะ สปริงเกอร์เลย
อืม
เปิดสปริงเกอร์
มื้อละจั่งใดครับ
อั่น ยามแล้งนั่นให้ทุกเช้าเลยเดะค่ะ แล้วก็ยามเรามาเบิ่งสวนนี่ เราเหลียวเบิ่งแล้ว อั่น ยามกลางวันจั่งซี้ เรามาเบิ่งแล้วเบิ่งมันเป็น มันบ่สดชื่นใบมันจั่งซี้ เราก็ให้อีกได้เห็นไหมค่ะ
โอ้เฮาเบิ่งตามอากาศนำ
แม่น เราเบิ่งตามอากาศนำ
โอ้แต่ว่าอากาศซุมื้อนี่คันร้อนว่าร้อนก็เป็นตาตายแท้เดะ
แม่นค่ะ
ตั้งแต่คนก็จักสิรอดบ่รอดพี่น้องเอ้ย
อั่น คือจั่งซี้มาก็ค่อยมาเฮ็ดออกให้ อันนี้ที่เลาปลงใหม่เลาเริ่มสิแทงดอก เราก็
โอ้นี่บ่ครับเพิ่นเพิ่นก็ลิออกมาจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ หลีออกมาจั่งซี้เพื่อที่สารอาหารมาก็คือ
คันห่อบาดนี้เฮาห่อหน่วยส่ำใดพี่
ค่ะ หน่วยประมาณส่ำนี้ค่ะ ก็ห่อได้แล้ว อันนี้ทันได้ห่อ
เหรียญห้าเหรียญสิบเฮานี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ วิธีห่อกะ เราก็ต้องพก อั่น แปรงสีฟันมานำ
อืม
เอานี่ออกนี่
เบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
แล้วก็แปรงสีฟันมาถูล้างทำความสะอาด บ่ให้มันนั่นมีพวก อั่น เพลี้ยพวกอิหยังหมู่นี้ แล้วเราก็ห่อ
อุ้ย คันเฮ็ดคักปานนั้นมันสิแล้วเป็นบ่พี่
เฮ็ดจั่งซี้ค่ะ ตลอดเลยทั่วสวน
แล้วบาดนี้เรื่องศัตรูเพิ่นเด้
ศัตรูเพิ่นนี่ปัจจัยสำคัญเลย แมงงวงช้าง อยู่อั่น
เป็นจั่งใดเนาะบาดนี้เนาะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ
มีบ่นำหมู่นี้โอ้ว่ามันสิบ่มีแนวกิน
มีมีเบิ่งโลดพู้น
โอ้นี่ๆๆๆๆพี่แม่นบ่เดี๋ยวๆๆให้พี่น้องเบิ่ง
แม่น นี่ล่ะค่ะ
โอ้ยเจอแล้ว
ศัตรูอันสำคัญ แมงงวงช้าง
โอ้จัดการเพิ่น
บัดทีนี้ อั่น
ปัดตัวเซารีสอร์ทก็บ่เซาแม่มาแซงกันใส่เด้ปัดตัวปัดตัวโอ้เพิ่นกินใบจนสอยพุ่นเด้พี่แม่นบ่
หั้นแต่ ค่ะแม่น วิวเวอเรีย เราวิวเวอเรียมา อั่น ฉีด หั้นแต่ว่าเราต้องขยันฉีดแหน่ แต่ว่าก็ให้เพิ่นกินไปก็บ่เป็นหยัง เราก็ถือในเชิง อั่น อันนี้นำแหน่ เราก็บ่อยากใช้สารเคมีหลาย
โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับ จนสอยแม่เนาะ
ค่ะ จั่งซี้ อันนั้นเลยเดะนี่
อืม ปาดปีกว่าเด้อพี่น้องปีสองเดือนเนาะ
ค่ะ ปีสองเดือน
ลำต้นแข็งแรงแขนงกระโดงแตกโอ้ยเซลสะ
ค่ะ
เป็นพันธุ์กิมจูที่พี่มันบ่
เป็นพันธุ์กิมจูค่ะ
ฝรั่งกิมจูนะครับ
พอมีเวลาพอเรามาเห็นจั่งซี้ เราย่างทุกมื้อเราก็ค่อยเฮ็ดไป เราบ่ได้เฮ็ดแล้วให้มันมื้อเดียวแม่นไหมค่ะ เราเห็นจั่งซี้เราก็ค่อย
สองคูณสอง
นี่นี่นี่มันสิเป็นจั่งซี้ค่ะ มันสิแห้ง
มันต้องคอยลีออก
ค่ะ เราสิค่อยริออก
ห้อยพี่จักหน่อยสิบ่ตอนขายได้บุญบ่บัดนี้แหม
กำลังเรียนรู้อยู่ค่ะ
บูลำต้นแม่งามแม่พี่น้องครับ
ค่ะ กำลังเรียนรู้การตอนอยู่ ก็เลยว่าอยาก อยากตอนอยู่คือกัน อยากเฮ็ด
อ่าปัจจุบันนี่เฮาให้ปุ๋ยอีกบ่ครับเฮาได้ลงปุ๋ยลงหยังให้เพิ่นอีกบ่
ค่ะลงค่ะ สูตรสิบห้าสิบห้า สูตรเสมอ
โอ้พี่น้องเบิ่ง ของเก่าก็มีทุนเดิมตั้งแต่เริ่มขุดหลุมก็มีอัดเม็ดขี้ไก่อัดเม็ด
อัดเม็ดค่ะ ขี้ไก่อัดเม็ด
เราพออีกโดนปานใดเฮาสิใส่ได้อีกครับหลังจากนั้นเราเฮาปลูกที่แรก
เราปลูกทีแรกแม่นบ่ ปลูกทีแรกนี่พอขี้ไก่อัดเม็ดพอนั้นแล้ว มันอยู่ที่การให้น้ำ เพราะว่าถ้าเราสิเร่งปุ๋ยคักหลายนี่ ย้านมัน ย้านมันตายแหมค่ะ ย้านมันเค็มคัก ดินเค็มคัก เราก็อาศัยที่แบบว่าพวก อั่น ขี้งัว ขี้งัวนี่เราก็หมักไว้ก่อนพู้นเดะ บ่แม่นว่าทันทีทันใดเอามาใส่เดะ
โอ้
เราก็
ให้เพิ่นเย็นก่อน
แม่นให้เพิ่นเย็นก่อน เรามาผสมกับแกลบ แต่กี้กองแกลบกองบักใหญ่อยู่นี่ ให้มาผสมกัน มาผสมเราก็ค่อยมาโรย โรยเพื่อเอาแกลบให้ อั่น มันมีความชุ่มชื้นในโคนต้นมัน
โอ้เบิ่งเพิ่นก็เฮ็ดดีครับพี่น้องครับเดินสายน้ำไว้
ค่ะเดิน
น้ำต้นเฮาก็เอาหญ้าเอาหยังออกเอาแกบมา
ค่ะ แม่น
โอ้ยก็ย้อนเพิ่นได้ลำต้นใหญ่พี่น้องเอ้ย คันใส่ใจก็ออกมาจังซี่เนาะ
อยากบำ ค่ะ อยากบำรุงลำต้นให้ ถ้าลำต้นมันแข็งแรงจั่งซี้ มันก็สะ เราก็สามารถที่สิ อั่น เฮ็ดต่อไปแล้วก็อั่น
อ๋อพี่ครับเบิ่งอันนี้แม่เป็นตาตอนเป็นตาได้อัน
ค่ะ
เฮ็ดตุ้มตอนงามแท้
เรียนรู้อยู่ เรียนรู้การตอนอยู่
โอ้อีกจักหน่อยสวนนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้
สิได้มาซื้อพันธุ์พุ่นเด้นี่
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่สวนนี่มีแต่กิมจูแม่นบ่ครับในนี่
ค่ะมีแต่กิมจูค่ะ
โอ
ลงสิลงชุดสองนี่ก็กิมจูคือกันค่ะ
้ โอ้เบิ่งพี่น้องครับ หน่วยกำลังงาม
อันนั้น อันนั้นบ่ได้ห่อ เพราะว่ามันอันนั้นกัน ก็เลยเอาไว้จั่งซั้นซื่อซื่อ
เฮาห่อจากสั้นนี่พี่
สองค่ะ กระดาษสองชั้น ชั้นที่สามเป็นถุงยาง ถุงยางอยู่ทางในแล้วก็กระดาษ
ฮะ
อัน อัน อันซุมนี้อันแรกแรกนั่นห่อชั้นเดียวอยู่ มันบ่เป็นผลปานใด บัดทีก็เลย อั่น
โอ้ทางในเป็นถุง
ค่ะ ทางในเป็นถุง ถุงก็ อั่น ถุงก็ต้องมี อั่น
จอก้น
เจาะก้นพร้อม พอน้ำอันนี้ อันนี้ก็กระดาษสองชั้น
แต่เก่าสวนใหม่จังซี่บ่ค่อยมีปัญหาเรื่องแมงวันทองปานใดเด้พี่
บ่ค่ะ บ่มี อยู่นี่บ่มีปัญหาเรื่องแมงวันทองเลย หากแต่ว่าสิมีแต่แมง อั่น งวงช้าง
บ้านผมเหมือนแมงสังงอบ
เออ อันทางนี้สิเอิ้นแมงงวงช้างบ่เพิ่นเอิ้น
โอ้
นี่จั่งซี้
ปื้ยพี่น้องครับเพิ่ง พุ่นน่ะ
ก็ทำลาย
แตกออกมางาม
ค่ะนี่
สองคูณสอง
นี่กำลัง กำลังที่สิ แต่ว่าถ้า ถ้าชุดนี้จั่งซี้นี่ เมษา เราก็เบิ่ง อั่น มันสิหล่นเองเลยเดะ ถ้าเกิดว่าอันใดที่บ่กิ่งบ่แข็งแรง หน่วยมันสิหล่น
บาดนี้เฮาปลูกจังซี่เรื่องตลาดเฮาเฮ็ดจังไดบัดเนี่ย
ตลาดบ่ค่ะ อยู่นี่นั่นขนาดตลาดนำบ้านนี่ก็ขาย ก็ขายบ่ทันออเดอร์ เขาสั่งมาก็บ่หวาด้บ่ไหวแล้ว
โอ
อันนี้ค่ะ
โอ้แต่มักสีดานี่ผมไปเบิ่งสวนใดนะครับพี่น้องครับก็รู้สึกว่าคนมักคนนิยมนะ
ค่ะแม่น อันนี้นี่ตลาดหลักนี่คือโรงงานน้ำตาล
โอ้บ้านเฮาอยู่ใกล้โรงงานนำ
โรงงานน้ำตาลกุมภาวาแม่น เขาเฮ็ดงานพวกแผนกแพ็กกิ้งอยู่หั้น เขาสิมาสั่งนี่ คนละร้อยเงินร้อยเงินจั่งซี้แหม
โอ้มันก็กินง่ายเนาะพี่น้อง
ค่ะ เราก็
แล้วก็ผู้หญิงเพิ่นก็มักนะครับแนวจังซี่เนาะ
เราก็ได้เอาไปส่งค่ะแม่นแม่น เขาสิสั่ง
สุขภาพ
เขาสิสั่งตลอดเลยกับอยู่นำบ้านจั่งซี้ อยู่นำบ้านคือกัน เพิ่นก็สิสั่งตลอด แต่ว่าผู้อยู่นำบ้านนี่เขาก็สิสั่งเที่ยละโล ผู้ละโล ผู้ละโลจั่งซี้ ของเราออกคุมื้อคุมื้อได้จั่งซี้ ตลาดนี่บ่วิตกเลยค่ะ แต่นี่ก็บ่ทันส่งเพิ่นอยู่
ขนาดว่า แถวนี้ก็พอมีอยู่ดิสวนแนวนี้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ก็ขายกันได้เรื่อยๆในหมู่บ้านก็พอสมควร
ค่ะ ในหมู่บ้านก็พอสมควร
อาดพี่น้องครับอ่อนซ้อน
เรื่องตลาดนี่บ่ บ่ห่วงเลยค่ะ
กำลังงามนะครับผม คุณนะ
โอ๊ย
ระบบน้ำ โอ้ย คันแม่นหลายกว่านี้นี่ คันปลูกอีกสิปลูกเยอะต้นก็พี่
แปดสิบต้นค่ะ
นี่ล่ะบัดคนสิผิดกันพี่น้อง <laughs> บัดมันออกหลายๆบาดนี้หัวบาดนี้ครับ
นี่ล่ะ <laughs> ย้านได้จ้างคนมาห่อช่วยอยู่
เออพ่อบ้านก็สิว่าว้ายข่อยเสียหญ้าอย่างเดียวข่อยรดน้ำอย่างเดียวเจ้าห่อเอาโลดตัวมันหลายเด้
ค่ะ แม่น
งานงานมันเป็นงานจุกจิกนะครับ
หากแต่ว่านั่น งานสิ งานนั่นเสียหญ้ากับ อั่น พวก อั่น ตัดหญ้านี่เลาน่ะสิเป็นคนดูแล พ่อบ้านสิเป็นคนดูแล
ก็ถือว่าสร้างรายได้พอสมควรในระดับหนึ่งขนาดขนาดเขาเริ่มต้นเนาะพี่เนาะ
ค่ะในระดับหนึ่ง แม่น
นะครับมือข้างหน้าก็คงจะ อ่าเป็นรายได้ได้หลายกว่านี้นะครับ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ทางนี้นะครับมาเบิ่งตัวนี้เบิ่งกันนะ โอ้ยสแมนคักแม่นเนี่ยเอาพี่อีทฝากกับพี่น้องเนี่ยคันพวกเขาเจ้าอยากปลูกมันเป็นตะปลูกบ่บักซีดานี่มันเป็นตะได้เงินซื้อขนมย้อนบ่
เป็นตาปลูกค่ะ บักสีดานี่ ปลูกเลย สนับสนุน มัน มันเป็นจั่งใดล่ะ มันเป็นเงินที่เราได้อยู่ได้กินเรื่อยเรื่อยจั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็มันเป็น มันเป็นพืชที่ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เป็นความต้องการของตลาดอยู่ค่ะ กิมจูนี่
ก็กินง่ายขายง่าย
ค่ะกินง่ายขายง่ายค่ะ
ปัจจุบันราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่แล้วพี่
ตอนนี้โลละสามสิบค่ะ ขาย จะขายโลละสาม้สิบ
โอ บ่ขี้ไล่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ โลละสามสิบ
มันเฮ็ดยากๆขุดยากๆก็สองบาทเท่านี้อย่างแห้ง
ค่ะ อันนี้นีู่
กิมจ
สิขายราคานี้ตลอดค่ะ โลละสามสิบบาท
โลละสามสิบบาท
ค่ะ
นะครับเบิ่งไว้นะครับเป็นแนวทางกับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องเฮาผู้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนหลายคนครับเฮ็ดงานในเมืองในนาอยากกลับมาอยู่บ้านนะครับบักซีดานี่เป็นพืชทางเลือกเรียกได้ว่าได้ผลเร็วเนาะพี่น้อง
ค่ะ ได้ผลเร็ว แปดเดือนก็ได้แล้วค่ะ
แปดเดือนเริ่มเห็นเงิน
เริ่มเห็นเงินแล้ว
อืมเอาจังใดก็ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อีทนะครับที่ให้โอกาสให้ความรู้นะเรียกว่าแบ่งปันกันเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับคันแม่นพี่น้องเฮาอยากเว้ามีมีเพจบ่พี่ใครเที่ยวเพิ่นอยากถามเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กก็ว่าไปสมัยนี้
เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กนี่ ปูนครับค่ะ ชื่อลูกชาย ท่าน
ปูนครับ
ค่ะ
อืมจังใดก็เข้าไปสอบถามเบิ่ง
ค่ะสอบถามได้ค่ะ
นะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกันเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็หรือว่าสิเป็นกลุ่มที่พี่ศึกษากันอยู่ตอนนี้เป็นกลุ่ม
ค่ะ กลุ่มไอ้ฝรั่ง สวนฝรั่งกิมจูค่ะ
สวนฝรั่งกิมจู
ค่ะ ที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอยู่ใน อยู่ในเพจ อยู่ในเฟซบุ๊กนั่นล่ะค่ะ
อาลังคนก็จนลึงจนแก่น
ค่ะ จนลึงจนแก่น ส่งต้นพันธุ์ต้นหยังให้ความรู้กันในการใส่ปุ๋ยใส่หยังหมู่นี้ เขาจะมีมา อั่น แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอยู่บ่เซาค่ะ
อืมนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้หมดเวลาเวลานะครับคลิปหน้าเดี๋ยวนามีจะพาพี่น้องไปชมในส่วนใดติดตามกันไว้บ่ผิดหวังกันแท้เป็นแน่นอนนะครับนามีกับพี่อีทลาพี่น้องไปแล้วพี่อีทครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ